สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เป็นได้ทั้งกับแกล้มแล้วก็กับข้าวเลยนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นไก่ทอดมันฝรั่งค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปีกกลางค่ะ ปีกกลางเนี่ยเราใช้ทั้งหมด 15 ชิ้นนะคะ มีอันนี้เป็นมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้ รสชาติใดก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด 1 ห่อใหญ่ที่เป็นแบบ Family Pack นะคะแล้วก็เราใช้เป็นรสของโนริสาหร่ายนะ เพื่อนๆเลือกยี่ห้อเองได้เลยตามสะดวกนะคะ มีแป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า น้ำดื่มธรรมดานะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกด้วยการหมักไก่กันก่อนนะคะ ไก่เนี่ยเวลาซื้อมาจากตลาดหรือว่าซื้อมาจากห้างแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะ ก่อนที่จะเอามาใช้นะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็แป้งมันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขยำคลุกให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ ให้เกลือละลายแป้งมันละลายนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขยำจนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะคะ แป้งเขาก็จะมีความหนืดๆนิดหน่อยแบบนี้นะคะ ไม่หนืดมากนะเพื่อนๆ เป็นเนื้อแป้งที่กำลังดีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมเอาไปคลุกกับตัวมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเอาตัวมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยนะคะ มาเทลงไปในจานที่เราจะใช้คลุกนะ เพื่อนๆตัวมันฝรั่งอ่ะตอนแรกอ่ะเขามาเป็นถุงแบบนี้ใช่ปะให้เราบีบบีบบีบให้เขามีความเป็นคล้ายๆเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็เอามาใส่จาน เตรียมเอามาคลุกแบบนี้ วิธีการคลุกนะคะก็ง่ายๆเลยเอาไก่เนี่ยมันมีแป้งมีน้ำอยู่แล้วนะคะแล้วก็เอามาคลุกกับตัวมันฝรั่งทอดกรอบแบบนี้ได้เลย ให้เขาติดทั่วๆชิ้นไก่นะคะ นะคะประมาณนี้ก็ใช้ได้ละพอเราคลุกเสร็จแล้วเราก็เอาไปพักเอาไว้นะคะ ทำแบบนี้ทุกๆชิ้นเลย ก็จะได้หน้าตาของไก่แบบนี้ เราก็เตรียมเอาเขาไปทอดกันได้เลยค่ะ เราจะตั้งกระทะนะคะใช้ไฟกลางที่ค่อนไปทางไฟอ่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเกล็ดของมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไหม้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะเพราะว่าเขาก็ผ่านการทอดมาอยู่แล้วอะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปให้เยอะนิดนึงนะคะถ้าอยากทอดให้มันสวยๆนะแล้วก็รอจนกว่าน้ำมันเนี่ยจะร้อนนะคะพอร้อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไก่ลงไป พอน้ำมันร้อนนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ตัวไก่ของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ พอเราทอดจนเขาสุกกรอบสีสวยประมาณนี้นะคะก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วเราก็สามารถตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันเตรียมจะเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่ทอดมันฝรั่งง่ายๆของเราในวันนี้นะคะมีความกรอบความหอมความอร่อยมาเต็มแน่นอนนะคะกินเป็นกับแกล้มก็ได้หรือว่ากินเป็นกับข้าวก็ได้นะคะกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆเนี่ยก็เข้ากันได้ดีเพราะว่ารสชาติของเขาไม่ได้จัดมากเกินแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไปนะคะคือมันอยู่ใน ระดับที่กำลังพอดีนั่นแหละก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองเอาไปทำตามกันแล้วก็รู้สึกชอบนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆรู้สึกชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะเราจะได้เก็บเอาคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ